เอาละครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง Fighter Group นะครับผม วันนี้ก็อยู่ในช่วงของ Deck List ครับ เป็น Deck List ภาค V คลิปแรกนะครับ ของช่องเราเลยเนาะ ก็จะเป็นคาเงโร่นะครับวันนี้ก็ผมจะทำทั้งหมดสามอุ้ยไม่โดนกล้อง ผมจะทำทั้งหมดสาม deck นะ ก็เป็นคาเงโอลาโนวานะครับผม ส่วนรอยัลนี่ไม่ทำนะเพราะไม่ได้เล่นนะครับ ก็มาเริ่มกันที่เกรดศูนย์เนาะใบเริ่มครับ ก็จะเป็นตัวจาก ที ดี เนาะ อันดูนะครับจวหนึ่งไว้ไหนได้ ไว้นี่แล้วกันนะครับจวหนึ่งดอ พี จี สี่ใบครับ ก็ดอสองใบ ดอหกครับคีหกเนาะนี่คีก็แล้วแต่ใครจะใส่เลยนะครับฮิวสี่ใบ ก็ใส่ประมาณนี้นะก็มันไม่มี มันมีแค่คีกับดอไว้เด็กนี่มันใส่ได้ ใส่เป็นคีแปดก็ได้นะครับ ว่าเป็นดอแปดก็ได้นะ <laughs> ใครมันจะไปใส่วะ ต่อมาเกตหนึ่งครับ ก็ผมก็จะใส่เป็น อ่า กูไม่อัดคลิป ไม่อัดคลิปไม่เห่าไอหมาพวกนี้ ก็ใส่เป็นเอโมสี่ใบครับ skill boost บวกสามพันแล้วก็เอ่อ boost บวกสามพันแล้วก็เมื่อเห็น rear guard ฝ่ายตรงข้ามโดนยิง เอ่อ retire ตัวมันเองแบบจั่วหนึ่งแล้วก็หงาย dam เนาะ ของใช้ของใช้ใส่สี่บาร์สี่ใบครับ ก็ skill บาร์ก็ลงมาบัตหนึ่งโซนหนึ่งยิงเกตสองหรือต่ำกว่าฝ่ายตรงข้ามเป็นแถวเดียวกับมันเนาะถ้าก็ถ้ามี rear guard เรามี rear guard เยอะกว่าก็บวกห้าพันต่อไปก็เป็นอ๋อผมใส่เป็นลาโอเปียสี่ใบครับเอ่อเห็นโดนเผาบวกห้าพันเนาะแล้วก็เป็นไกอัส boost ให้ van เอ่อ boost ให้ van blast หนึ่งเอามันเข้า soul นะครับบวก van หนึ่งขีนะครับ ก็นะใครอยากจะใส่ไกอัสสามใบก็เอาตัวลาโอเปียออกเพิ่มออกไปใบหนึ่งก็ได้นะ ต่อไปครับเป็นเกรดสองเนาะเกรดสองครับเอ่ออันนี้ตัวนี้นี่บังคับใส่สี่นะครับเพราะเอ่อตัวเบอร์เซิร์กนะครับ มี skill เอ่อ van rear นะ ลงมา blast หนึ่ง soul หนึ่ง retire rear guard ฝ่ายตรงข้ามหนึ่งใบ แล้วก็ถ้ามันลงช่อง van จะได้จั่วหนึ่งเนาะแล้วก็ skill ข้างล่างจะเป็นตี van บวกสามพันแต่แต่ rear ต้องมีมากกว่าด้วยนะถ้าตีอ่ะเออครับใส่สี่นะบังคับนะครับใบนี้ต้องสี่ใบเท่านั้น แล้วก็ต่อไปเป็นนิฮาเลมเอ่อลงมา blast หนึ่งยิงแถวหลังฝ่ายตรงข้ามบวกห้าพันนะครับนี่เอาไว้มายิงแล้วก็จะใส่เป็นตัวของเบริโคซิตี้ดากอนนะครับเอ่อเห็นโดนยิงบวกห้าพันเนาะ แล้วก็จะใส่เป็นเอ่อ Dragon Armor Knight สองใบ เออใครอยากจะใส่ตัวเนฮาริมเต็มสี่ก็ได้นะ เอาตัวนี้ออกเนาะ เพราะว่ามันรู้สึกว่ามันจะไม่ค่อยได้ใช้นะสำหรับผมไม่ได้ใช้นะครับ แล้วก็จะใส่เป็น Mini Break Ride ไอที่ blast หนึ่งบวกห้าพันหนึ่งคีจั่วก็ได้นะ ใส่แทนตัวนี้ก็ได้นะครับผม แต่ผมชอบนี้ แต่เล่นงี้ก็โอเคแล้วอะ่ะ มันไม่มีอะไรให้เปลี่ยนนะครับจริงๆ การเปลี่ยนมันมีน้อยมากครับใน บี ที เอ่อสำหรับทางด้านเกรดสามครับ ใส่เป็นเอ่อตัว Dragonic Overlord สี่ใบครับ เอ่อ skill เอ่อ auto van rear นะครับ turn ละครั้ง soul blast หนึ่งบวกหมื่นแล้วก็ skill ข้างล่างเป็น auto van นะครับ เมื่อมันตี hit counter blast หนึ่งที่มือสอง stand แล้วได้ลบหนึ่งเนาะ ก็ใส่สี่ใส่สี่ใบเลยนะครับ ใครมันใครมันจะไปใส่ใบใบสองใบวะ เออถามจริงตัวยืนหลักเลยนะเนี่ย แล้วผมก็จะใส่เป็นเอ่อ Waterfall สี่เนาะ หลังจากไปลองเล่นดูแล้วไอไอไอตัวเนี้ยก่อนนะ ไหนวะ มันอยู่ไหนวะ หาก่อน ไอตัวคูเอลดากอนนะครับ ตัวเนี้ย เอ่อรู้สึกว่าจะไม่ได้ใช้นะ เพราะว่ามัน ถ้าเราใส่เราจะใส่แค่ใบเดียวแทนวอตแทน Waterfall แล้วมันโอกาสขึ้นมันน้อย ผมก็เลยใส่ Waterfall ไปเลยแบบ Waterfall แบบ อย่างนั้นมันขึ้นมือเรา ride เราก็ได้ยิงเขาอยู่ แล้วก็หาอะไรมา ride ทับปั๊ม Force ไปเรื่อยๆก็ได้เนาะ แล้วก็ค่อยปิดเกมให้ Waterfall ไงแบบอย่างน้อยมันมีสี่ใบก็ยังดีกว่ามีสามใบ ถ้ามันอย่างน้อยถ้ามันแบบ เออตก dam ไปแบบแบบดวงซวยชิบหายแบบตก dam ไปสามใบเงี้ยแบบโอ้ยเสียดายแบบจะปิดเกมแล้วแต่แบบเรามีแค่สามใบเงี้ยเออ เราไม่ปิดเกมไม่ได้เนาะผมก็เลยใส่มา สี่ใบเลย นะครับผมสำหรับเกรด เอ้ยสำหรับตัว Waterfall เนาะ เออส่วน skill ของ Waterfall ลืมไปเลยครับเอ่อลงสนามครับ ยิงเกรดสองหรือสูงกว่าฝ่ายตรงข้ามได้ใบหนึ่งแล้วก็เมื่อ เอ่อตีนะครับ soul blast การ์ดเกรดสามครับจะจบการต่อสู้บวกหมื่นบวกคีแล้วก็ คู่แข่งไม่สามารถ call การ์ดที่มีความสามารถพิทักษ์จากมือได้เนาะ ก็คือมันเก่งมากครับห้าม พี จี นะขอแบบเกรดเกรด ขอแบบเกรดศูนย์กับเกรดหนึ่งสองล้วนๆเลยนะครับ อ่าแล้วก็กันได้ทั้ง Protect เลยเนาะ Protect มันก็มีความสามารถพิทักษ์เนาะนี่ Protect ก็ใช้การไม่ได้นะสำหรับการโจมตีของ Waterfall เนาะ มันเก่งมาก <laughs> ส่วนทางด้านของ front เอ้ย front front ไม่ใช่ <laughs> front ไม่ใช่นะครับ Imaginary Gift ครับ ผมใส่เอ่อ อันนี้ถ้าใครซื้อ ที ดี มามันจะมี gift ให้ ทั้งหมด แปด ใบนะ มันจะมี gift ให้ แปด ใบนะ เป็นลาย Overlord สอง แล้วก็ไอตัวธรรมดานะครับ หกใบเนาะ อันนี้ผม อันนี้จาก บี ที นะครับ ได้มาจาก บี ที ก็ใส่ใส่ไปให้มัน เยอะๆ <laughs> ใส่ไปให้มันดูเยอะๆนะครับสำหรับ Force เนาะ อันนี้บัตเตอร์เบดสุ่มหลังกล่องได้เนาะ เราก็จะใส่ Force ให้มันดูเยอะๆนะครับผม เอ่อถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ให้ด้วยเนาะแล้วก็ต่อไปน่าจะเป็นเอ่อเอ่อตัวของ Oracle นะ ครับอันนี้พอดี Oracle นี่ได้มาจาก ตอนนี้เออจริงๆแอดมินเบสจะเล่นนะครับแต่ตอนนี้ของอยู่ที่ผมผมก็เลยเอามาจัดให้ทุกให้ท่านผู้ชมดูได้เนาะ ส่วนโนวาน่าจะรอสักประมาณวันอังคารวันพุธนะครับผมจะได้จัด list ให้ดูนะรู้สึกว่าโนวานี่ผมจะจัดแบบทั้ง standard ทั้งพรีเมียมให้ดูเลยนะครับใส่วิกเตอร์นะครับวิกเตอร์ พรีเมียมเนาะ ก็วันนี้ไม่มีอะไรละ บ๊ายบายครับ